ร้านไพบูลย์ไก่ย่าง อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เติบโตจากความตั้งใจของครอบครัว จากร้านอาหารตามสั่ง จนกลายเป็นภัตตาคารไพบูลย์ไก่ย่าง ที่คนสิงห์บุรีคุ้นเคย และนักเดินทางต้องแวะมาลิ้มลอง ด้วยเมนูเอกลักษณ์ไก่ย่างไพบูลย์ ไก่ย่างหนังกรอบต้นตำรับสิงห์บุรี ไก่ตัวโต หมักถึงเครื่องหอมสมุนไพร ย่างใหม่ทุกวัน รสชาติกลมกล่อม จนกลายเป็นตำนาน พร้อมเมนูพื้นถิ่นแท้ๆ ที่ปรุงด้วยความตั้งใจ ให้ทุกคำเต็มไปด้วยความสุขและความอร่อย ท่ามกลางบรรยากาศอบอุ่นแบบครอบครัว ร้านไพบูลย์ไก่ย่าง ไม่เคยหยุดพัฒนา จากร้านอาหารเชฟชุมชน สู่ร้านอาหารพรีเมียม ในรูปแบบ Casual Dining ที่ยังคงรักษารสชาติท้องถิ่น พร้อมยกระดับประสบการณ์ให้ร่วมสมัย ปีนี้ร้านไพบูลย์ไก่ย่างได้เข้าร่วมโครงการ ยกระดับร้านอาหารเชฟชุมชน สู่ร้านอาหารระดับพรีเมียม เพื่อพัฒนาศักยภาพร้านอาหาร ต่อยอดอัตลักษณ์อาหารพื้นถิ่น และผลักดันตำนานรสชาติสิงห์บุรีให้ก้าวไกลยิ่งขึ้น
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของร้านสมัยก่อนในชื่อบูลไก่ย่าง แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยพ่อเขามีน้องชายที่เขาเปิดอู่สมัยนั้นเป็นอู่ที่ค่อนข้างใหญ่ที่สุดในสิงห์บุรี คือเขาก็อยากได้ร้านอาหารที่มารับรองแขกที่เขามาซ่อมรถอ่ะเพื่อให้มีอาหารทาน ก็เลยพ่อเขาก็เลยได้พื้นที่ได้โอกาสที่เขามาเติมเต็มความฝันของตนเอง ก็นับตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะเขาก็ มาเริ่มแบบเป็นตึกบ้านไม้สองชั้น ตั้งแต่พศสองห้าสองแปดประมาณนั้นครับเมนูแนะนำของที่ร้านเราเนี่ยก็เป็นเมนูไก่ย่างนะครับไก่ย่างหนังกรอบก็จุดเด่นก็คือเป็นไก่ที่ถึงเครื่องครับหมักสมุนไพรนะครับเราหมักในยี่สิบสี่ชั่วโมงเป็นต้นไปเราถึงจะนำออกมาย่างนะครับมาอบก่อนแล้วก็มาย่างให้หนังกรอบแล้วก็มีเมนูแกงคั่วหอยขมนะครับที่พริกแกงเราก็ทำเองหอยขมเนี่ยเราก็รับจากชาวบ้านในท้องที่นะครับที่เขาเนี่ยหามาแล้วก็มาขายก็อีกหนึ่งก็เป็นเรื่องของการสนับสนุนรายได้ให้กับชุมชนอีกด้วยผมเห็นจากในโฆษณาประชาสัมพันธ์แล้วก็มีอาจารย์ที่เป็นผู้ที่เคารพนับถือนะครับก็ได้ส่งข้อมูลเนี่ยของโครงการนี้มาให้แล้วก็บอกถึงข้อดีของการเข้าร่วมโครงการซึ่งผมอ่านแล้วผมเห็นว่าเป็นโครงการที่ดีมากนะครับซึ่งนอกจากเจอเชฟแล้วเนี่ยยังมีบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถที่จะสามารถพัฒนาธุรกิจและต่อยอดได้ซึ่งเราก็ตั้งเป้าหมายว่าเราอยากเป็น premium casual dining นะครับจากการพัฒนาร้านอาหารท้องถิ่นเนี่ยให้มีความพรีเมียมมากขึ้นนะครับซึ่งดูจากในหัวข้อการอบรมแล้วเนี่ยหลังจากอบรมมาแล้วด้วยสามารถนำมาใช้ได้จริงนะครับโดยเฉพาะบุคลากรที่มาพัฒนาด้านในครัวซึ่งเรามีความอ่อนด้อยอ่อนรู้นะครับในเรื่องของการพัฒนาในครัวแล้วก็เรื่องของ branding marketing เนี่ยซึ่งปกติผมไม่มีความรู้เลยเราก็เก่งแต่เฉพาะในสิ่งที่เราทำอ่ะแต่ว่าภาพรวมจากภายนอกอ่ะเหมือนคนภายนอกมองเราเป็นแบบไหนตัวตนเราเป็นยังไงเนี่ยอันเนี้ยได้อาจารย์ที่จะมาช่วยส่งเสริมในเรื่องของ branding ก็ทำให้เราเนี่ยนำทั้งสองอย่างเนี้ยมาพัฒนาตัวตนร้านเราให้มีความเป็นพรีเมียมมากขึ้นนะครับก็คือได้ประโยชน์มากๆแล้วก็รู้สึกคุ้มค่ามากๆครับต้องขอบคุณที่ได้จัดโครงการนี้ขึ้นมาครับรู้สึกคุ้มค่ามากครับยังบอกกับคนในครอบครัวแล้วก็บอกกับลูกน้องอยู่ครับก็หลังจากที่ได้รับการเยี่ยมชมในครั้งแรกนะครับอาจารย์ท่านก็ให้คำแนะนำในรายละเอียดปลีกย่อยนะครับจากที่เราคิดว่าบางอย่างเราทำเป็นปกติเนี่ยแต่บางอย่างมัน ไม่ถูกหลักครับตามหลักสุขอนามัยเราก็นำมาพัฒนาแล้วก็รวมถึงเทคนิคในการจัดเก็บอาหารเนี่ยที่ทำให้พัฒนาคุณภาพอาหารได้ดีแล้วก็สดใหม่มากขึ้นด้วยนะก็เป็นสิ่งที่หลักๆเลยที่เราได้ความรู้จากตรงนี้มาก็เป็นประโยชน์มากครับถ้ามีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นอีกครับในอนาคตนะผมอยากที่จะแนะนำคือเป็นโครงการที่ร้านอาหารได้คุ้มค่าเกินคุ้มครับเพราะว่ามันไม่สามารถหาได้จากประสบการณ์ทั่วไปที่เราจะได้เจอบุคลากรที่มีความรู้และความสามารถเฉพาะทางเนี่ยทุกอย่างโครงการก็คือฟรีโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยปกติเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้ที่เราจะเข้าไปเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องมีต้นทุนมีค่าใช้จ่ายนะครับแล้วก็ถ้ามีโครงการนี้อีกก็อยากเชิญชวนร้านภาคีเครือข่ายทุกร้านนะครับเข้าร่วมโครงการนี้ครับเป็นโครงการที่มีประโยชน์มากๆครับแนะนำเลยครับขอฝากร้านนะครับร้านไพบูลย์ไก่ย่างนะครับอยู่ติดถนนสายเอเชียนะครับหลักกิโลเมตรที่แปดสิบเจ็ดนะครับหรือตั้งพิกัดไพบูลย์ไก่ย่างใน จี พี เอส ได้เลยนะครับร้านเปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงนะครับถึง สามทุ่มครัวปิด สองทุ่มสี่สิบห้า นะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อที่ร้านนอกจาก Facebook แล้วนะครับมี ไลน์ Official นะครับแล้วก็มีเบอร์ติดต่อที่ร้านทางด้านล่างนี้นะครับเบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม หก สอง ครับ